กลายเป็นประเด็นร้อนที่สังคมจับตามองหลังทนายรณรงค์แก้วเพชรออกมาโพสต์เรื่องราวของแฟนคลับนางเอกระดับตำนานที่โดนสาวทอมอ้างว่าสนิทกับนางเอกคนนี้ถึงขั้นไปเล่าว่าเป็นแฟนกันก่อนชักชวนให้ลงทุนหุ้นสิงคโปร์สูญเงินไปกว่า 6 ล้านบาทในระยะเวลา 4 เดือนหลังจากรู้ตัวว่าถูกหลอกก็พยายามติดต่อไปหานางเอกคนนี้แต่ปรากฏว่าฝั่งนั้นปฏิเสธไม่เกี่ยวข้องกับสาวทอมคนดังกล่าวแล้วทว่ากลับโผล่ไปประกันตัวให้ในคดีโกงอีกหนึ่งคดีซะอย่างนั้นท่ามกลางนักสืบโซเชียลที่พากันคอมเมนต์โยงสนั่นว่านางเอกระดับตำนานคนนั้นเป็นใครกันแน่ล่าสุดนางเอกตัวแม่อย่างกบสุวนันท์ที่อยู่ก็มีชื่อเอี่ยวในลิสต์ในข่าวเมาส์ดังกล่าวด้วยโดยเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวแบบนิ่งๆแต่ฟาดแรงๆด้วยการโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพตัวเองยิ้มอ่อนพร้อมแคปชั่นมาแบบนิ่งๆแต่ฟาดว่าแฮชแท็กถูกคนแน่นะวิแฮชแท็กยิ้มอ่อนละหนึ่งทางนี้โพสต์ดังกล่าวของทนายรณรงค์ระบุว่ามีเรื่องเมาท์มอยมาเล่าให้ฟังวันนี้แฟนคลับของนางเอกระดับตำนานคนหนึ่งที่เคยเล่นละครเกี่ยวกับจุดๆมาปรึกษาเรื่องถูกสาวทอมซึ่งมีความสนิทสนมกับนางเอกคนนี้มากถึงขั้นไปเล่าให้คนอื่นฟังว่าเป็นแฟนกันมาชักชวนให้ร่วมลงทุนหุ้นสิงคโปร์แฟนคลับรายนี้หมดเงินหมดทองไป6ล้านบาทในระยะเวลา4เดือนหลังจากรู้ตัวว่าถูกหลอกก็พยายามดำเนินคดีเองติดต่อไปหานางเอกระดับตำนานแต่ก็อ้างว่าเลิกยุ่งกับสาวทอมคนนี้แล้วแต่ปรากฏว่ามีหมายจับในอีกหนึ่งคดีที่ไปหลอกลงทุนร้านกาแฟ5ล้านบาทตำรวจก็ออกหมายจับตามปกติก็ไม่น่าจะมีอะไรปรากฏว่านางเอกสาวในตำนานไปประกันตัวให้กับสาวทอมคนสนิทซะงั้นถามว่าทำไมกล้าเชื่อลงทุนขนาดนี้ก็บอกว่าเป็นแฟนคลับมาตั้ง16ปีรักมากตั้งแต่เล่นละครเรื่องนั้นที่เป็นละครในตำนานก็รอดูกันต่อไปเพราะปัจจุบันนางเอกคนดังกล่าวก็ยังมีผลงานในวงการบันเทิงอยู่นอกจากนี้ทนายรณรงค์ยังคอมเมนต์บอกใบ้เพิ่มเติมใต้โพสต์ดังกล่าวอีกด้วยว่าคู่พระนางที่เคยเล่นละครด้วยกันชอบมีปัญหาเรื่องเมียส่วนสาเหตุที่ผู้เสียหายเชื่อก็เพราะสาวทอมเอาภาพบางอย่างไปให้ดูเป็นใครก็เชื่อว่าสนิทกันจริงซึ่งประเด็นนี้ทนายรณรงค์น่าจะมีการโพสต์รูปไปแล้วแต่ก็ลบไปแล้วเช่นกันซึ่งคนที่เห็นทันก็ใบ้ว่ามันจะติดเรทหน่อยๆ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ